ทำไมเวลาดื่มเหล้าแล้วรู้สึกว่าผิวแดงอีก 2-3 วันก็จะมีอาการผื่นคันที่ผิวเพราะอะไรครับก่อนอื่นนะคะพี่ต้องมาดูในเรื่องของตัวเหล้าก่อนรสยาหรือฤทธิ์ทางยาของเขาอะค่ะทางสายสมุนไพรจะมองว่าเป็นยาฤทธิ์ร้อนนะคะรสยาของเขาก็คือรสยาเมาเบื่อกินแล้วรู้สึกว่าเมาหรือว่ามึนฤทธิ์ยาของเขาจะเป็นในลักษณะยาร้อนกินแล้วรู้สึกว่าร้อนวูบวาบตัวร้อนขึ้นมาแบบนี้ค่ะซึ่งฤทธิ์ยาเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกของเรานะคะในการจับกินตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว่าร้อนกินตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเย็นซึ่งเป็นการจับความรู้สึกนะคะเขาเรียกว่าฤทธิ์ทางยาที่มันส่งผลกระทบต่อร่างกายหรือธาตุทั้ง4ของเราอย่างที่บอกค่ะตัวสมุนไพรหรืออาหารต่างๆที่เรากินอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียถามว่าเหล้าเนี่ยมีข้อดีไหมมีเยอะนะคะข้อเสียถามว่ามีไหมก็มีเยอะเหมือนกันทางแพทย์แผนไทยจะมองว่าเป็นยารสร้อนสรรพคุณของตัวเหล้าเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวที่ทำให้เลือดลมสูบฉีดทำให้เลือดแล่นทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีนะคะถ้าส่วนของภายนอกนะคะเหล้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของโรคผิวหนังเขาจะเอาเข้าในยาตำรับพวกแก้ผื่นคันแก้พิษตามผิวหนังแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะอย่างเช่นเราเอาเหล้าขาวนะคะผสมกับตัวพญายอหรือว่าตัวเสลดพังพรนะคะแล้วตำเนี่ยแล้วใส่เหล้าขาวนะคะเวลาโดนแมลงสัตว์กัดต่อยพวกแมงป่องพวกตะขาบต่อยเงี้ยค่ะเราจะใช้ตัวเหล้าขาวตัวนี้ค่ะผสมกับสมุนไพรพวกนี้นะคะตำแล้วพอกนะคะเพื่อดูดพิษหรือฆ่าพิษผิวหนังไม่ให้มันดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะคะส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่าตัวเหล้าเนี่ยมันเป็นยาฤทธิ์ร้อนนะคะถ้ากินพอประมาณถ้ากินน้อยเขาเรียกว่าเป็นยาทำให้เลือดลมเดินดีกินเหล้าแล้วรู้สึกว่าเป็นยากระษัยเส้นอย่างเงี้ยค่ะพี่สังเกตง่ายๆเวลาคนที่แบบว่าทำงานก่อสร้างนะคะหรือว่าทำงานหนักๆเนี่ยนะคะสังเกตง่ายๆเลยเวลาเขาทำงานเสร็จเนี่ยตอนเย็นเขาจะต้องมาแบบกินเหล้าสักเป๊กสองเป๊กอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเวลาเขากินแล้วรู้สึกว่ามันหายปวดเนื้อปวดตัวเส้นเอ็นมันตึงมันยึดหรือว่ามันปวดเมื่อยตามตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันได้เหล้าสักเป๊กนึงเนี่ยเหล้ายาดองอ่ะสักเป๊กสองเป๊กนะคะอาการปวดต่างๆตามตัวของเขาจะหายเลยอันนี้เขาเรียกว่าการใช้สูตรยาดองไปทะลวงเส้นเลือดที่มันเหนียวหรือว่าปวดตึงอยู่เนี่ยให้มันคลายตัวบางตำรับยาเขาจะใช้เหล้ายาดองนะคะทำเป็นยาอายุวัฒนะนะคะดองกับโสมดองกับสมุนไพรต่างๆกินวันละเป๊กสองเป๊กเป็นยาแก้ปวดแก้กระษัยเส้นทำให้ปวดเนื้อปวดตัวหายนะอันนี้คือการกินลักษณะของเหล้าแบบมีประโยชน์แต่ถ้าแบบกินไม่ได้มีประโยชน์นะคะเขาเรียกว่าคนบ้าเหล้าเนาะแอลกอฮอลิซึมเนี่ยกินเหล้าเหงากินเหล้าเยอะเกินไปเนี่ยไม่รู้จักพอประมาณนะคะก็จะมีผลเสียอย่างที่บอกคือรสยาของเหล้าเนี่ยเมาเบื่อ ตัวยาเมาเบื่อทางสมุนไพรนะคะจะมีผลต่อตับต่อสมองตัวหัวใจถ้ายุ้ยตัวอย่างนะคะสมุนไพรเมาเบื่อที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือตัวอย่างเช่นกัญชากัญชาเป็นรสยาเมาเบื่อช่วยกล่อมประสาทช่วยให้เจริญอาหารถ้ากินในปริมาณที่น้อยแต่ถ้ากินกัญชาในปริมาณที่เยอะบางคนหัวใจสั่นใจเต้นมีผลต่อสมองระยะยาวทำให้สมองผิดปกติดังนั้นเนี่ยยาเมาเบื่อทุกชนิดใช้ น้อยๆมันจะเป็นตัวกัดพิษกัดของเสียแก้กระษัยเส้นช่วยในเรื่องนอนหลับพักผ่อนเนี่ยค่ะทำให้เราไม่เครียดอย่างเงี้ยอันนี้ข้อดีของยาเมาเบื่อแต่ถ้าเรากินเยอะเกินไปกัญชากินเยอะเกินไปข้อเสียของเขาก็คือมีผลต่อตับต่อไตและระบบประสาทและสมองเขาถึงมีการควบคุมอะค่ะเวลาการเข้ายาเนี่ยอย่างเมื่อก่อนจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่เขาแบบอนุมัติว่าให้กัญชาเนี่ยเป็นทำเป็นอาหารเสริมได้นะเป็นยาสมุนไพรได้นะถ้าเราปล่อยกฎหมายให้มันผ่านนะคะถ้าในสายแพทย์แผนไทยอ่ะมันก็ทำยาจริงๆแต่ถ้าประชาชนทั่วไปไม่ได้มีความรู้ในการใช้ยาหรือใช้ปริมาณที่จำกัดหรือน้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งเสพติดแทนที่มันจะดีแต่ทำให้เยาวชนหรือคนทั่วไปเนี่ยเกิดการมอมเมามากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายตัวนั้นอ่ะก็เลยไม่ผ่านในส่วนตัวยุ่งก็โอเคนะถ้ามันผ่านเนี่ยมันจะมีปัญหากว่านี้นะคะเพราะว่าเห็นคนรอบข้างอ่ะถ้าใช้ยาเสพติดหรือว่า ลดยาเมาเบื่อเยอะประสาทสมองเนี่ยจะไม่ดีเลยเหมือนสมองจะฝ่อไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่คนนี้ถามว่าเวลากินเหล้าทำไมรู้สึกว่ากินแล้วผิวแดงอีก 2-3 วันผื่นขึ้นตามตัวเพราะว่าเหล้าเนี่ยมันเป็นยาเมาเบื่อแล้วเป็นรสร้อนเนาะฤทธิ์ร้อนเข้าไปในร่างกายของเรานะคะพี่สังเกตง่ายๆกินแล้วมันจะสูบฉีดแสดงว่าพี่คนนี้อาจจะกินเหล้าบ่อยหรือว่ามีแอลกอฮอล์อยู่ในสายเลือดล่ะกินเข้าไปนิดหน่อยผิวแดงหรือผดผื่นออกมาเนี่ยมันแสดงออกว่ากลไกของร่างกายของเราอ่ะมีการถ่ายเทพิษของเสียก็คือความร้อนในร่างกายมันสูงเกินไปมันจะปะทุออกมาทุกส่วนที่มันมีรูนะคะแล้วเขาเรียกว่ารูทวารทั้ง9นะคะในกรณีแบบนี้ถ้าออกมาตามผิวนะคะออกตามรูขุมขนทุกส่วนเลยมันจะมีอาการคันแดงนะคะถ้าบางคนแพ้เหล้าหรือว่ากินเหล้าเยอะๆหรือบ้าเหล้าอย่างเลือดมีแต่เหล้าทั้งนั้นอ่ะผิวมันจะร้อนผิวจะแดงบางคนอ่ะกลายเป็นภูมิแพ้ผิวหนังบางคนกลายเป็น SLE หรือบางคนถ้ามันไม่ออกตามผิวหนังนะคะมันจะไปออกในส่วนอื่นๆถ้าลมตัวนี้ค่ะปะทุหรือว่าตีขึ้นหรือลอยขึ้นอ่ะคนกินเหล้าเยอะๆนะคะไปดมหัวเขาดูมันจะมีเหงื่อออกเยอะหรือว่าหัวมันเหม็นอย่างเงี้ยค่ะออกตามตัวออกตามผิวหนังมีกลิ่นเหล้าหมดเลยเงี้ยทางคนเหนือเขาว่าคนสาบขี้หาเหล้านะคะหมูขี้เหล้าเนี่ยมันจะสาบขี้หาเหล้าเจ้าคือมันจะหูออกมาเลยค่ะมันจะคิวอาดคิวแห้งๆเลยไงดังนั้นเนี่ยการที่พี่กินเหล้าแล้วผื่นขึ้นหรือตัวแดงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นกลไกการถ่ายพิษของเสียออกทางผิวหนังนะคะเพราะทางไตอ่ะพี่กรองออกทางฉี่อาจจะไม่ทันนะคะแอลกอฮอล์มันร่างกายมันเยอะเกินยาฤทธิ์ร้อนมันร้อนเกินมันก็เลยดันออกตามผิวหนังถ้าสมมุติว่าพี่หยุดสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมันก็หายแต่ถ้าพี่ไปกินอีกเพิ่มความร้อนเข้ากับร่างกายอีกเพิ่มความร้อนให้เลือดอีกเลือดเป็นพิษเลือดเป็นกรดเลือดร้อนมันก็ออกผิวหนังอีกเนี่ยเขาเรียกว่าคนเลือดเป็นพิษเลือดเป็นกรดนะคะกระตุ้นนิดเดียวออกละนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคนเลือดเป็นพิษเลือดเป็นกรดร่างกายมีแต่ของเสียนะคะเลือดเสียเลือดไม่ค่อยดีนะคะภูมิคุ้มกันตกต่ำภูมิคุ้มกันต่ำมาภูมิต้านทานต่ำเนี่ยกินเหล้าแป๊บเดียวเดี๋ยวภูมิแพ้ผิวหนังขึ้นละบางคนก็ลมพิษขึ้นละนะคะเลือดไม่ดีวิธีแก้ทางสายแผนไทยก็คือต้องลดการกินของแสลงนะคะของแสลงก็คือลดเหล้าพวกนี้ลงถ้าไม่หยุดพี่ก็ผิวแดงงั้นแหละมันเป็นของเสียนะคะของไม่ดีธาตุของเรามันผิดปกติอุณหภูมิมันเสีย 2นะคะเอาง่ายๆ ถ้าร่างกายร้อนผื่นแดงขึ้นปุ๊บไปหาสมุนไพรฤทธิ์เย็นเข้ามานะคะเพื่อแก้ธาตุร้อนแก้ด้วยเย็นนะคะมันจะเข้าสู่สมดุลถ้าร่างกายพี่ร้อนพี่ไปหาสมุนไพรเย็นมาแก้นะคะอย่างเช่นพวกใบเตยใบบัวบกเนี่ยเป็นยาเย็นใบย่านางใบดางจืดตัวใบผักบุ้งไผ่ตำลึงกินพวกนี้น้ำต้มนะคะสัก 3-5 วันเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองอุณหภูมิมันจะดีมันจะปกติเองนะคะหรือถ้าใครจะกินภู่หลานเพื่อถ่ายพิษเนี่ยกรณีบ้าเหล้าเนาะแล้วก็ผิวแดงเนี่ยให้ชงแบบอ่อนๆนะคะอย่างที่บอกถ้าชงผิดก็คือมันจะกระทุ้งพิษนะคะชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็นของภู่หลานถ้าพี่ไปชงเข้มชงเข้มหมายความว่าใส่น้ำน้อยแล้วต้มนานแช่นานเนี้ยค่ะยามันจะเป็นฤทธิ์ร้อนหรือเข้มมันจะกระแทกพิษกระทุ้งพิษร่างกายร้อนอยู่แล้วไปชงแบบเข้มร้อนชนร้อนธาตุไฟแตกผิวพี่จะแดงกว่าเดิมพี่จะคันกว่าเดิมมันกระแทกพิษออกแรงกว่าเดิมดังนั้นคนบ้าเหล้าหรือว่าเลือดมีพิษเลือดเป็นเหล้าเป็นกรดเยอะเนี่ยชงภู่หลานแบบเนี้ยใส่น้ำเยอะๆสมมติเข้มรู้สึกว่ามันเข้มใส่น้ำเพิ่มไปอีกสัก2แก้วให้มันเจือจางแล้วก็กินเพื่อล้างพิษนะคะปรับให้ถูกสูตรชาตัวนี้ของยุ้ยมันเป็นชาล้างพิษเลือดทำให้เลือดสะอาดแต่คนที่กินต้องกินให้ถูกให้เหมาะกับธาตุของตัวเองณปัจจุบันให้กินแบบอ่อนๆให้มันเป็นยาเย็นร้อนชนเย็นจะเกิดสมดุลนะคะถ่ายพิษแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบอ่อนๆแล้วปรับสมดุลร่างกายจะชงแบบสมดุลก็ได้จะชงแบบร้อนก็ได้จะชงแบบเย็นก็ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนปรับให้ถูกนะคะนี่ชาปรับสมดุลร่างกายถ้าชงผิดก็คือกระแทกพิษก็ไม่ถูกวิธีการทานวิธีการชงมีอยู่ในเพจนะคะมีอยู่ในกลุ่มถ้าใครจะศึกษาหรือกินภู่หลานเนี่ยขอให้ศึกษาสินค้าให้ดีให้มั่นใจก่อนนะคะดูฟังสัก 10-20 คลิปนะคะเข้าใจการชงเข้าใจร่างกายของตัวเองว่าตอนนี้มันเป็นร่างกายร้อนนะต้องชงอ่อนเข้าใจว่าตอนนี้ร่างกายเย็นนะร่างกายเย็นคือลักษณะแบบตัวเย็นเลือดไม่ไหลเวียนท้องอืดตึงแน่นอย่างเงี้ยเราจะต้องชงเข้มอย่างสมมุติคนเป็นกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยแสดงว่าท้องเขาอ่ะมันมีน้ำเยอะท้องเย็นท้องบวมโอเคต้องกินตัวแคปซูลตัวนี้ค่ะมันเป็นยาร้อนกินหลังอาหาร1เม็ดเนี่ยมันจะไปเพิ่มธาตุไฟทำให้ท้องมันอุ่นขึ้นนะคะเกิดความสมดุลหรือถ้าจะกินตัวชาถ้าใครเป็นกรดไหลย้อนเงี้ยค่ะถ้าท้องเราอืดบวมนะตัวเราเย็นนะคะชงตัวเนี้ยเข้มๆอย่างเงี้ยค่ะปรับให้ถูกต้องชาของยุ้ยไม่เหมือนที่อื่นนะคะมันเป็นตัวปรับธาตุปรับร่างกายจะรู้ด้วยตัวเองว่าควรจะชงแบบไหนกินแบบไหนกินเข้มเกินไปมันจะมีอาการข้างเคียงแสดงว่ามันกระทุ้งพิษแรงเราก็ต้องถอยออกมาใส่น้ำให้มันเจือจางลงเอาที่โดสที่เรารับไหวนะคะอย่าไปกินตามโดสคนอื่นก็ศึกษาดีๆก่อนนะคะเผื่อใครอยากจะถ่ายพิษตัวนี้นะคะชาภู่หลานถ่ายพิษทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะคะทำหน้าที่คล้ายๆฟอกเลือดให้เลือดมันสะอาดทำให้ผิวใสนะคะสุขภาพดีแก้ปัญหาต้นตอของการเกิดโรคทั้งหมดนะคะตัวนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะสูตรของยุ้ยเป็นตำรับสมุนไพรเพื่อฟอกเลือดเพื่อถ่ายพิษเลือดให้เลือดมันดีเลือดมันไปเลี้ยงทั้งร่างกายถ้าส่วนไหนที่มันมีพิษมีของเสียฝังอยู่ในเซลล์นะคะมันจะก่อตัวเป็นก้อนนะคะเช่นพวกน้ำเลือดเสียน้ำเหลืองเสียอุจจาระเก่าๆเสมหะเสลดหินปูนยูริกที่มันฝังอยู่ในร่างกายทำให้เป็นโรคต่างๆเราจะไปแก้จุดนี้พอถ่ายออกถ่ายออกเราปรับอาหารกินให้มันน้อยลง ขับออกให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้ของเสียมันติดลบ ถ่ายออกถ่ายออกถ่ายออก กินแล้วปรับอาหารด้วย แล้วกินให้มันถูกธาตุด้วยนะคะ ทางแพทย์แผนไทยวิธีการประเมินร่างกายว่าดีขึ้นหรือไม่ดีเนี่ย ให้ใช้วิธีการจับความรู้สึก จับความรู้สึกด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนเรามันจะเปลี่ยนได้เสมอ วันหนึ่งอ่ะร้อนก็ได้เย็นก็ได้สมดุลก็ได้ บางทีอ่ะความดันขึ้นไมเกรนขึ้น เป็นความร้อนที่ขึ้นแบบหลอกๆเนี่ยค่ะ เราก็ไปปรับอาหารกินอาหารที่มันถูกธาตุอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็หายเองไม่จำเป็นต้องกินยานะคะ ยาเคมีใช้เท่าที่จำเป็น ยาเคมีใช้เฉพาะในฉุกเฉิน เพราะถ้าคนปกติร่างกายดีเนี่ยเขาจะไม่ใช้ยาเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ โอเค